สวัสดีครับมโนกนขอครับตามสัญญาวันนี้มาที่แหล่ง ลานกระบือครับ ฝนตกผมก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้ตอนนี้รถน้ำมันรออยู่หน้า รอจอดนะ รอรับอันนี้เป็นแหล่งแหล่งผลิตครับมีน้ำมันมีแก๊สด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมส่งภาพนิ่งให้ดู นะครับอันนี้ก็คือจะมาคุยกับชาวบ้านหน้าบ่อ หน้าบ่อเลยว่า เขาอยู่เนี่ยเขาได้อะไรบ้างนะฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือแหล่งธรรมชาติ อันนี้คือสภาพบ้านของเจ้าของอยู่หน้า แหล่งผลิตนะครับ เนี่ยก็ทำมาหากินครับ เนี่ยก็บ้านธรรมดาดูดูสภาพบ้าน อันนี้อยู่หน้าแหล่งน้ำมันครับเป็นมูลค่าหมื่นหมื่นล้านครับ สวัสดีครับพี่ ครับ อ่า มาเยี่ยมพี่เป็นไงบ้างพี่อ่าสบายดี ที่นี่ พี่ได้อะไรบ้างที่อยู่นี่พี่
มันก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ
อ่าก็อยากรู้ไงก็มาเยี่ยมว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยได้อะไรบ้างกับกับแหล่งน้ำมันมหาศาลแหล่งแก๊สมหาศาลเนี่ยที่เขาผลิตส่งออกนะครับ
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม คือมีโรงเรียนไหมครับที่นี่
แถวนี้ไม่มีก็มีโรงเรียนอยู่แถวนอกอะค่ะลานกระบืออะไร
อ่า ครับ
ตลาดอะไร
อ่าโรงบงโรงพยาบาลก็ไม่มี
โรงพยาบาลก็มีอยู่ข้างนอกมีค่ะ
มีข้างนอกใช่ไหมที่นี่เอาสรุปผมอยากทราบว่าสั้นๆว่าเขาให้เราอะไรเราบ้างครับพี่
ไม่รู้ว่าไม่ได้อะไรอะก็เราไม่ได้ทำงานกับเขาเราก็ไม่ได้อะไร
อืมคือชาวบ้านในพื้นที่นี่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับเขาเลย
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็คือเราก็ทำมาหากินเราไป
จ้ะเราก็ทำกินไปวันๆ
ครับ แล้วมีผลกระทบอะไรบ้างฮะที่พี่บอกว่าปลูกอะไรมีผลกระทบนะฮะ
อ๋อตอนที่แรกๆที่ เขาบอกน้ำมันเขาเกิดอะ
ครับ
เคยปลูกอ้อยอะไรเงี้ยอ้อยมันก็ไม่ค่อยได้มันตายหมดมัน
ครับ
มันแห้งมันก็ตาย
แล้วผลกระทบอย่างอื่นฮะอย่างทางอ่าเป็นเหมือนผมเห็นบางที่เขามีฝุ่นมีอะไรเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่า
แต่แถวนี้เขาทำถนนดีอะ
อ๋อ
เพราะรถน้ำมันมันวิ่งทั้งวันอะเขาก็ต้องทำให้ดี
ครับ รถน้ำมันวิ่งทั้งวันนี้กะประเมินคร่าวๆได้ไหมพี่ประมาณ เห็นเพราะว่าผมเห็นเนี่ยผ่านมาเป็นสิบกว่าคันเนี่ยคือผ่านตลอดเลยนะฮะ
จ้ะ
ใช่ไหมฮะ อืมวิ่งทั้งวันทั้งคืนไหมฮะ
วิ่งทั้งวันแต่กลางคืนไม่ได้วิ่งอะค่ะ
กลางคืนไม่ได้วิ่งใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ๋อ คือพี่อยากฝากอะไรให้รัฐบาลบ้างเพราะว่าจริงๆตามรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย ประชาชนในพื้นที่ต้องได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะจากแหล่งพลังงาน ตามแต่ว่าตอนนี้ผมที่ผม ถามมาประชาชนเราไม่ได้เลยเลยเนี่ยทำมาหากินเห็นไหมครับขายของก็แก๊กก็แก๊กครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม ครับ
พอเราเช่าที่ก็ตรงเนี้ย
ครับ แต่ว่ามันน่าช้ำใจใช่ไหมจริงๆตามรัฐธรรมนูญพื้นที่อ่ะเช่าไม่เช่ามันต้องได้ประโยชน์นะพี่ ใช่ไหมฮะ
เช่าก็ทำแล้วเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเขาจะไล่เมื่อไหร่แล้วก็ ทำดีก็ไม่ได้ก็ต้องทำไปยังขายแค่ไปวันไปวัน
อ๋อทำมาหากินไปใช่ไหมฮะ ก็พี่อยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมเข้าไปบอกผู้ใหญ่ให้
อืมไม่เอาอะ
<laughs> อยากได้ความเป็นธรรมเนี่ยพี่ อ่าเพราะว่าผมได้ข่าวว่าเขาจะขึ้นค่าน้ำมันค่าแก๊สอีกเนี่ยพี่ใช้แก๊สอยู่ใช่ไหม
จ้ะใช้แก๊ส
เออใช่ไหม
จ้ะ
แล้วเราผลิตได้ขนาดนี้อ่ะพี่พี่ลองคิดดูดิ ทำไมเราต้องใช้แก๊สแพงพี่ ไม่ทราบใช่ไหม
จ้ะ
อ่าขนาดพี่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าแหล่งผลิตเลยพี่ยังไม่รู้ใช่ไหม
อืม
แล้วประชาชนอยู่ที่อื่นจะทราบได้ไงใช่ไหมฮะ ก็
ทีก็พูดมาเราก็พูดฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือเราไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้
จ้ะ
ก็ทำมาหากินเราไป
จ้ะก็ทำกินเราไปวันๆ
ครับ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป
มันน่าช้ำใจพี่เพราะว่าบ้านเรามันเยอะแยะพี่เห็นท่อไหมผมเห็นแนวท่อใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ยาวเป็นกี่กิโลพี่จากนี้ออกไป
โอ้โหบอกไม่ถูกมันไปทั่วหมดเลยตั้งแต่ไหน ทางบางกำทางโขทัยก็มีบ่อน้ำมัน
ครับ มีเยอะมากแล้วทำไมเราไม่ได้เลยเลยใช่ไหมฮะ อืมเดี๋ยวผมจะจะบอกผู้ใหญ่ให้พี่ให้ให้แก้ไขนะฮะ ครับขอบคุณพี่มากครับครับสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวพาดูนะครับเนี่ย เจ้าของบ่อน้ำมัน <laughs> ดูบ้านครับ ดูสภาพบ้านนะครับเนี่ย หน้าช้ำนะฮะนี่อยู่หน้าแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเขาเรียกว่าแหล่ง ลานกระบือนะฮะ
ข้ามจะพังอยู่แล้วข้างบนเนี่ย
ครับ อ่ะดู <laughs> ครับนี่อยู่หน้าบ่อครับเนี่ยเนี่ยถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมเข้าไปข้างในละ แต่กลัว <laughs> กลัวเขาอัด <laughs> เดี๋ยวถ่ายข้างนอกเดี๋ยวโอเคครับมโนกนอกครับเดี๋ยวดูแนวท่อฮะเดี๋ยวพาดูแนวท่อครับสวัสดีครับรอแป๊บ